น้องไซลาส ลูกดิวอริสรา ถ่ายแบบครั้งแรก ปากนิดจมูกหน่อย หลงไม่ไหวแล้ว ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอา เพียงชั่วข้ามคืนกันเลยจริงๆ สำหรับน้องไซลาส ลูกชายของนางร้ายหน้าสวย ดิวอริสรา กับสามีหนุ่มเซบาสเตียนลี ที่เพิ่งจะออกมาลืมตาดูโลกได้ไม่นาน แต่ก็สามารถคว้าหัวใจแฟนๆไปได้อย่างเต็มเหนี่ยว ล่าสุด ดิวอริสรา ก็ได้เผยคลิปที่สุดน่ารักในขณะที่น้องไซลาสถ่ายแบบครั้งแรกของชีวิต เพื่อเก็บไว้เป็นโมเมนต์แห่งความทรงจำ ซึ่งหนุ่มน้อยก็ให้ความร่วมมืออย่างดี ไม่ร้องไห้งอแงอะไรเลย ที่สำคัญยังส่งสายตาแป๋วมองมาให้กล้องอีกด้วย นี้ทำเอาคนที่ได้เห็นพร้อมใจกันเข้ามากดหัวใจรัวๆลั่นอินสตาแกรม ทั้งยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลงในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไซรัสจนฉุดไม่อยู่แล้วจ้า ซึ่งต้องบอกเลยว่า ฝีไม้ลายมือของหนุ่มน้อยนั้น ไม่แพ้แม่ดิวเลยจ้า ซึ่งวันนี้แอดก็ได้เก็บบรรยากาศในการถ่ายแบบมาฝากแฟนๆกันค่ะ เอาเป็นว่าไปชมความน่ารักของหนุ่มน้อยกันเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ